มาพี่น้อง ต้มวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องใส่กะหล่ำ ผู้หิวข้าวบ่อยากข้าวผู้เฒ่าก็เฮ็ดให้เรียบร้อยหมดละกินเส้นคือกันกับข้าว อยู่หน้า มุมเก่าล่ะแต่ว่า เปลี่ยน อยู่หม้องเก่าล่ะแต่ว่ามุมนี่ล่ะแต่ว่าไฟมันแจ้งนะจักหน่อยมากินข้าวบ่ทันอาบน้ำสิอาบน้ำ อันใส่เสื้อคลุมไว้ซื่อ ลูก อีอีอันตัวนึงก็มาแล้วเจ้ากินข้าวไรเฮียน ก็เหลือแต่เอาลูกเจ้าของนี่ล่ะ ดึกๆหน้าก็สิมาได้บัดนี้ แต่ว่าย่ามย่ามมีลูกหั่น สิไม่ค่อยเลี้ยงหรือเปล่าข่อยก็บ่รู้ <laughs> เว้าเลี้ยงหมาพี่น้องวะสวัสดีค่ะเขาเลี้ยงกันล่มล่มล่มอื้อๆอยู่พี่น้อง เขาว่าพายุสิเข้าฝนสิลงอีกโอ้ยทั้งสิหนาวทั้งสิร้อนทั้งสิ ผู้เฒ่าออกบ้านบ่ได้อาบน้ำสิพุ่นล่ะแต่มื้อพุ่นล่ะ เท่าปานนี้กินข้าวนำกันมื้อนั้นก็บ่ได้ อาบน้ำเด้ เช็ดตัวซื่อๆซุบๆพอได้เฮ็ดแผลเฮ็ดหยังให้เพิ่นซื่อ โอ้ยข่อยเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันนั่นไปกรีดยางมันก็ขะท่อนกระแท่น มายาหัวมันกินคือเก่าล่ะเป็นนี่เซเว่นให้ข่อยเซ็นน้ำไหนข่อยก็สิไปเซ็นเซเว่นอยู่ <laughs> ว่ามากโอ้ยเอาเศร้าหัวมัน สวัสดีเด้อบ่ <laughs> หืม กินมันเส้นอะไรบ่กินข้าว วุ้นเส้นปลากระป๋องกะหล่ำ ผู้สาวก็กินอันนี้คือกันนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้กินคือข่อย เพราะว่าเพิ่นต้องกินข้าวนะ ข่อยกินวุ้นเส้น ยาหัวนะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็แจ้งแล้ว <laughs> นี่ก็แจ้งอยู่พุ่นเทิงหัวพุ่นขาวเออเตอะ อืม มันฮ้อนข่อยกินได้หมดล่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ อืม วันพี่แลนพี่น้องเอ้ยวันเลยช่วง ตั้งแต่ข้าวอันหมอลำเพิ่น ช่วงนี้มันหนาบุญหนางานเนาะ ในต้นซาเพิ่นเนาะเว้าแล้วก็ได้ <laughs> เบิ่งยามใดก็ไห้ยามนั้น <laughs> ในต้นเพิ่น เบิ่งได้ก็ไห้นะเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะเขาอันนายตั้งแต่มื้อแรกเบิ่งตั้งวินาทีวินาทีแรกพุ่นล่ะเขาแจ้งความไปพุ่นล่ะ เพราะมันอยู่ใกล้กันเนาะ อืมสาธุเด้อ เพิ่นซาเพิ่น ไปเบิ่งหมอลำก็ให้แต่บ่อันบ่มีอันข่าวแบบนี้ ยามเขาลำโศกมากก็ให้อยู่นะ <laughs> ให้แต่บ่เป็นเอาบ่ให้เห็นผู้ใหญ่ให้ก็ให้ตะกี้เป็นเด็กน้อยไปเบิ่งนำเพิ่น แต่ซุมื้อนี้บ่ได้ไปแล้วเพราะว่ามัน <laughs> คือเห็นนี่ล่ะ <laughs> มีต้มวุ้นเส้นด้วยปลากระป๋องและกะหล่ำ ใส่กระชายหลายๆ ลูกก็เลี้ยตัวเดียว พออีตัวนึงเพิ่นอันไหลเจ้าของ อีเพิ่นด่า แต่ว่าคืนนี้มันสิมานอนของข่อยว่าหันคืนนี้บ่มาก็แสดงว่าไปอยู่กับเจ้าของเก่าเพิ่นละ <laughs> อยู่ต้นซ่านั่ง เอายาเอานู่นให้กินนั่งป่วยแล้วไข่ขี้ห่อนวืดๆคือคนคือเด็กหน่อย <laughs> บ่กินบ่เด้อกินแต่เส้น เนื้อใส่ไว้ให้นาง นางกินไปรอบนึงละ ตั้งแต่ถือให้ถือตีมาบ่ขึ้นไปนอนข้างบนนอนข้างล่าง อีตัวเมียนอนข้างบนแต่ว่าบ่นี้นอนข้างล่าง เฝ้า เล่นกับเขาแต่ว่ามือได้นั่งสิตะคุบกับบ่รู้ <laughs> จอบจอบกันอยู่ว่าหมากำลังวัยรุ่นหมากำลังไง ว่าพื้นลูกบ่ต้องแน่นหนาแม่ดอก <laughs> อืม เอาจากสิไม่เยอะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปพ่อข่อยได้ ได้เว้าได้หยังแน่คน ถ้าข่อยบ่เว้ากับโทรศัพท์ข่อยก็เว้ากับเด็กน้อยพวกนี้แหละ เป็ดไก่ห่าน มื้อเช้านำหาลูก วันมื้อเช้าดอกช่วงบ่ายสองนอนตื่นขึ้นมานำหาโอ้ยว่ามันหมาอีดำมันเอาไปกินแล้ว ปกติเอิ้นใส่นางสิฮ้องวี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 นะ โอ้ยนำอยู่เป็นชั่วโมงย่างอ้อมไปหมดเดี๋ยวแต่บ่ทันได้ไปถามเขาเจ้า พอบ่เห็นคนเนาะก็สิไปถามถ้าเห็นคนเนาะก็สิเข้าใจได้เลยนะ แต่ว่าหมาตัวนี้มันน้อยก็หานมันบ่สามารถที่ ข้ามหานไม่ได้ดอก นอกจากมันสิหิวจัดอีหลีนะแต่ว่านางก็สิหิวจัดอยู่เพราะว่านางเป็น แม่ลูกอ่อนนางออกลูกแล้ว รอ <laughs> รอไก่ไข่เข้าไป เศร้าก็โตพี่น้อง นั่นแหละอีนั่นน่ะอีเดียวล่ะ เฮ้ยหมอมากก็เว้าพื้นลูกแม่เว้าพื้นหมาอ้าวจบจบ เดี๋ยวตัวนั่งอยู่ บ่อยากเฮ็ดดอกอันเฮ็ดมันก็หมดหมู่บ้านแหละพี่น้อง เฮ็ดบ่ลงดอกเฮ็ดบ่ได้ดอกว่าหาเว้าคนอื่นมันเว้ากวนตีนข่อยซื่อ <laughs> เห็นเฮาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นนู่นนี่นี่นะบัดนี้เพิ่นก็สิมา สวมรอยหรือเปล่าข้อยก็บ่รู้ ถ้าข้อยเฮ็ดเนี่ยบ่เหลือ <laughs> หมดหมู่บ้าน บ่ลงเฮ็ดน้องเด้เฮ็ดน้องเด้ เอี่ยวเอี่ยวเอี่ยว บ่เฮ็ดน้อง <laughs> กินแล้วก็สิขึ้นไปอัดโทรศัพท์อืมอัดโหลดอันนี้แหละอันกินอยู่นี่คลิปตัวนี้แหละ ข้างบน ตีสองตีสามนี่สิลงมา พูดข้างบนกำลังวุ่นวายอยู่ <laughs> แกงเส้นปลากระป๋องพี่น้อง แต่ว่าปลากระป๋องนี่ได้ให้ลูกแล้ว สามารถกินได้กินได้เส้น <laughs> กินร้อนๆมันร้อนแล้วมันไม่แห้ง ชีวิตคือสิยืนยาวต่อไป <laughs> แกงเส้นปลากระป๋องอีหลีเด้อ แต่ว่าอันตัวปลาบ่กินเลยกินเส้นก็ผัก ลูกไส้นอนอยู่ ใส่บักขามเปียกพี่น้องมาเฮ้ยคักขนาด สุดยอด <laughs> สุดยอดแห่งความเปรี้ยว <laughs> บักขามเปียกบ่แม่ขามเปียกในเมืองนี่บักขามเปียกบ้านนอกเลยที่แกะที่เขาเจ้ามาแกะ แกะจากหน่วยล่ะแกะจากต้นมาอ่านขายเลยนะ ตัวแปดสิบบาท ที่มันบ่ได้ผ่านหยังเลยเด้ที่เป็นบักขามเปียกอีหลีนะ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ เขาไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลย ที่เขาแพ็กออกมาแล้วเป็นดำๆนะมัน เขาผ่านกระบวนการแล้ว เอา บ่หมดเด้อเสียเอาไว้ให้ลูกนำ ลูกชาย ลูกชายกินไปรอบนึงแล้วก็ตายอีกก็ละ อืม เฮ็ดน้องนะ อืม ทำนี่แหละเสียไว้ให้ลูกชาย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>